ทำไมพี่กลับมาเร็วจังเลยอะพี่
ยังมีหน้ามาถามอีกเหรอถ้าพี่ไม่กลับเร็วอ่ะพี่จะเห็นเหรอ
ใช่
ว่าลินเอาชู้เข้ามาในห้องเนี่ย
ใจเย็นครับอย่าเพิ่งถ่ายนะพี่
แกอายเหรอนี่แกอายเหรอทำไมตอนทำตั้งแต่แรกไม่คิด พวกแกสองคนนี่มันเลวทั้งคู่ ไอ้คนหนึ่งก็กินไม่เลือก อีกคนก็มักมาก ไม่พอ
เออ พี่ครับ พี่ใจเย็นครับค่อยๆพูดค่อยๆจากันนะ
เงียบไปเลยสารเลว
ครับผม
แกไม่รู้เหรอ ว่าผู้หญิงเขามีผัวแล้ว
การ์ตูนนั้นมีหัวแล้ว
รู้ครับ
รู้ครับผม
รู้แล้วมึงยังทำอีกเหรอเนี่ยฮะ
ไอ้นก นี่แกนอกใจฉันไปมีชู้กับเมียคนอื่นเหรอ ไอ้สารเล
ผู้สาวฮาล้อ
ว
หยุดหยุดหยุดฟังก่อนฟังเอาลงก่อนเอาลงก่อนฟังลุงก่อนฟังลุงก่อน
ก็อย่าไปเชื่อมันนะ ที่ผู้หญิงน่าโกหก
ไอ้เนี่ย
เลิกแด่ได้แล้ว ฉันเห็นคลิปแกหมดแล้ว
เออ
เออ
ก้อยหนุ่มขอโทษนะ
ไม่ ขอโทษนะ
ก้อยยกโทษให้หนุ่มนะ หนุ่มสัญญาว่าต่อไปอ่ะหนุ่มจะไม่นอกใจก้อยอีกแล้วนะก้อยนะ
ฮะ เสียใจด้วยอ่ะ
ครับผม
ตลอดเวลาที่ผ่านมาแกทำผิดมาเรื่องอะไรฉันให้โอกาสให้อภัยแกมาตลอด แต่ไอ้เรื่องนอกใจไปมีชู้เนี่ยครั้งเดียวมันก็เกินพอแล้ว
ก้อย
ใส่หัวออกไปจากชีวิตฉันได้แล้ว
ครับ
แล้วก็ไม่ต้องกลับมาอีกนะ นับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเราสองคนขาดกัน
เออแล้วแบบนี้หนุ่มจะอยู่ที่ไหนอะก้อย
จะไปอยู่ไหนมันก็เรื่องของแก ชีวิตแกที่ไม่มีฉันน่ะมันก็เหมือนกับหมาที่โดนตัดหางปล่อยวัดนั่นแหละ ออกไป
เมียจ๋า
แกไม่ต้องมาเรียกฉันว่าเมียฉันไม่มีผัวเจ้าชู้อย่างแกออกไป ออกไปออกไปสิไป
ไปก็ได้
เออ
ไป ออกไป
ผิดนะ โอเค เชิญชวนคุณผู้ชมกันอีกครั้งนะคะกับการร่วมบริจาคสิ่งของเพื่อที่จะนำไปช่วยเหลือผู้ที่ประสบอุทกภัย ช่อง 7 HD ร่วมกับกองทัพไทยค่ะเปิดรับบริจาคสิ่งของอุปโภคบริโภคข้าวสารอาหารแห้งเครื่องปรุงรสน้ำดื่มยาสามัญประจำบ้านยากันยุงเทียนไขไฟแช็กไม้ขีดไฟผ้าอนามัยถุงดำไฟฉายผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดพื้นและสิ่งของอื่นๆนะคะสามารถบริจาคได้ทุกวันที่ช่อง
ผ้าอนามัย
7 HD ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ 15 ตุลาคมนี้เวลา
ตัว
9 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ 024957777 กด 0 ค่ะ
จบข่าวแล้วติดตามชมเส้นทางบันเทิงและละครสิงห์สั่งป่าเป็นราย
มองไม่เลย
ค่ะ
ส่วนพุทธศาสนสุภาษิตประจำวันนี้นะคะอัตตานังอุปกังขออภัยค่ะอัตตานังอุปมังกะเรพึงกระทำตนเป็นตัวอย่าง
อันนี้ ทุกขาอโนเวราหติคนไม่มีที่พึ่งอยู่เป็นทุกข์ครับ
และปิดท้ายข่าววันนี้กันด้วยภาพขณะเจ้าหน้าที่ในรัฐฟลอริดาสหรัฐอเมริกากำลังออกค้นหาผู้ประสบภัยหลังพายุเฮอริเคนเฮเลนพัดถล่มแนวชายฝั่งตะวันตกของรัฐค่ะโดยมีบ้านหลังหนึ่งเกิดเพลิงไหม้ขึ้นพร้อมๆกับเจอน้ำท่วมสูงค่ะ
ทั้งนี้นะคะพายุเฮอริเคนเฮเลนนั้นสร้างความเสียหายเป็นวงกว้างในหลายรัฐและทำให้มีผู้เสียชีวิตแล้วอย่างน้อย
เลิศ
43 คนลากันไปด้วยภาพนี้สวัสดีค่ะ
ไปสอนอ สวัสดีครับ
สุขภาพอนามัยนี้เป็นสิ่งสำคัญ เพราะเป็นพื้นฐานของสิ่งมีชีวิตทั้งมวล ดังคำกล่าวที่ว่า จิตใจที่แจ่มใส ย่อมอยู่ในร่างกายที่แข็งแรง หากประชาชนมีสุขภาพอนามัยสมบูรณ์ ไม่เจ็บไข้ได้ป่วย
คงไม่เจ็บไข้ได้ป่วยได้เลย
ก็จะมีสติปัญญาเล่าเรียน ประกอบสัมมาอาชีพ สร้างสรรค์ความเจริญต่างๆ ให้แก่ชาติบ้านเมือง ดังนั้นถ้าจะกล่าวว่า พลเมืองที่แข็งแรง ย่อมสามารถสร้างชาติที่มั่นคง ก็คงจะไม่ผิด พระราชดำรัสของสมเด็จพระนางเจ้า
ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว